เรามาเดิน ทะเลสาบวันนี้กับ ป๋าป้าปี ทำมาวิ่งปี ป๋า เดินเล่นกันทุกคน มา ดูวิวทะเลสาบ ช่วงฤดูหนาว เรือนะทุกคนแม่ต้องมาให้ดูเรือ นี่ป๋า เรือ หนาวนะทุกคน พากันออกมาเดินเล่น วันนี้หิมะไม่ตก Sehr schön, Baba, warte Moment. Ich ist Video.
Was ist denn, gell?
เนี่ยน้ำใสอะไรวิกราตแต่ เห็นไหมทุกคน น้ำใสมาก แต่ว่าหนาวนะทุกคน-0นะทุกคนตอนนี้ติดลบนะ-0แม่ไม่ถึงติดลบนะ-0เรือเขาก็จะข้ามไปไหนมูป้าป่า diese Switzerland oder
Hey, Linda, Deutschland.
Nein, diese Schiff fahren nach Austria.
Austria, ja.
เขาก็จะไปออสเตรียทุกคนเนี่ย เรือ แม่โทมัสไม่สบายนะทุกคน ไม่สบายมา 3-4 อาทิตย์ละ เนี่ย แม่โทมัสแพ้อากาศ แพ้ฤดูใบไม้ร่วง แล้วก็มา หิมะอย่างเงี้ย คนก็จะป่วยเยอะนะทุกคนมันไม่ใช่ ไอ้นั่นโคโรนานะทุกคน มันจะเป็นนะถึงเรากินยาภูมิแพ้หรือฉีดยาบางคนนี้ต้องฉีดนะทุกคนถ้ามาอยู่เยอรมันนานๆน่ะมันจะป่วยทุกคน เนี่ยเรือ วิวสวย เดินไปเรื่อยๆ ตาเดินไปข้างหน้า โอเคทุกคนแม่โทมัสจะไม่ถ่าย ชนคนอื่นนะทุกคนนะ เนี่ยคนอื่นเขามาเดินเหมือนแม่โทมัส วันนี้เราแต่งตัว ไม่ค่อยอุ่นนะทุกคน ถ้าหน้าร้อนนะคนเยอะแล้วก็อากาศเขาก็ดีด้วยสวยด้วย แม่โทมัสจะไม่พูดเยอะนะทุกคน คนอื่นมองแม่โทมัส <laughs> นู่นเดี๋ยวไปเดินตลาดนัดกัน Weihnachtsmarkt เขาเรียก Weihnachtsmarkt เนี่ยเรือ มองหาป่า เรือ ทุกคนเราก็จะ หน้าร้อนอ่ะคนแน่นเขามาจากสวิตเซอร์แลนด์มาจาก ออสเตรียนะมาเที่ยวเยอรมันเขาจะนั่งเรือเนี่ยข้าม ไปอีกประเทศหนึ่งทุกคน แม่โทมัสก็เคยลงไปหลายทริปแล้วนะทุกคนเนาะ โอเค ป๋าหาแม่โทมัสแล้วทุกคนป้าเป๋ อีเป็นตา น่ะแกมองหาแม่โทมัส แม่โทมัสเดินมาถ่ายรูปเดินไปหาแกก่อน คนแก่นะทุกคน <laughs> Ich hab dir so, ich hab so Antwort. Nein. เนี่ย แกแก่แล้วทุกคนแกเริ่มหลงลืมนะป่านะ Vorsicht นะป่าป่า ถึงไม่ได้กลับประเทศไทยนะทุกคน เพราะต้องดูแลป่านะทุกคน เพราะแก่ๆเยอะแล้วแม่โทมัสไม่อยากจะทิ้งนะทุกคน ถึงไป10 วันน่ะ มันไม่คุ้มกับค่าตั๋วเครื่องบินหรอกทุกคน อย่างเราจ่ายไป60,000 70,000อย่างเงี้ย10 วันอย่างเงี้ย ไม่คุ้มนะทุกคนนะเสียดายตังค์ เราสู้เก็บตังค์ไว้ไปทำอย่างอื่นดีกว่าประเทศไทย ตกแต่งบ้านอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย ดูเรือ เราไปเดินตลาดนัด เห็นไหมสวยไหมคะ สวยงามตามท้องเรื่องป้าบาไอโมเมนต์ ชมวิวทะเลสาบแล้วก็จะไปเดินเล่นตลาดนัด ป๋าอยู่ข้างหน้าแม่โทมัส แล้วเดินชมวิวตลาดแล้วก็ทะเลสาบกับแม่โทมัส แม่โทมัสพาเที่ยว เนี่ย ป๋าเดินนำหน้าแม่โทมัส หนาวนะทุกคน ชิปแป๊บ ซัมเมอร์พ่อขับ <laughs> นั่งเรือเหรอป๊าป๊า เนี่ยทุกคน สวยนะทุกคนนะเมืองลินเดา เรือนี้เขาก็จะ หน้าร้อนอ่ะคนจะข้าม ไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ ออสเตรียทุกคนเนี่ยเรือเนี่ย โอเคค่ะเดี๋ยวแม่โทมัสหลบคนก่อนนะทุกคนนะ เนี่ยคนออกมานั่ง ตากอากาศแล้วก็ดื่มกาแฟ ถ่ายอีกที่นึง หน้าร้อนแม่โทมัสเคยลงคลิปแล้วเนาะทุกคนเนาะ ก็ไปดูในวิดีโอแม่โทมัสเอาเนี่ย เมืองลินเดานี่คือเมืองท่องเที่ยวนะทุกคน เนี่ยข้างหน้าเนี่ย เป็นซุ้มเขาก็จะเป็น ตลาดนัดไว้นักหมาก ซื้อของไว้นักคือไปตกแต่งบ้านนะของทุกคน ของเกี่ยวกับเทศกาลคริสต์มาสอ่ะ นี่ทะเลสาบสวยงามมาก <laughs> ไปปิซะ วิดีโอโอเค เนี่ย สวยงามตามท้องเรื่อง ไม่เจอ ไม่ได้เอาไม้เซลฟี่มาค่ะทุกคน เดินกับป๋าหน่อยนึง ถูกป๋าหน่อยนึงเนาะให้ป๋าออกกล้อง เนี่ย คู่รักของแม่โทมัส เทวดา
Immer Lindau.
เทวดาเขาส่งมาให้แม่โทมัสเจอกัน โอเค นี่ มาดู คนเยอะวันนี้นักท่องเที่ยวเยอะทุกคน อันนี้ตารางเรือนะทุกคน โอเค ป้าแกมาเห็น Weihnachtsmarkt คนก็จะเริ่มเดิน นี่ไงทุกคน Lindauer Weihnachtsmarkt LindauWeihnachtsmarkt นะป้าป่า ต้องเดี๋ยวป๋าหลงนะทุกคน โอเค LindauWeihnachtsmarkt
Geh du voraus.
Wir kommen LindauWeihnachtsmarkt โอ้ viel los พอมาปะ
Keine Drohne, aber so sieht es halt von oben aus.
คนเยอะ เนี่ยทุกคนเข้ามาแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ยเขาจะแต่งเป็นซุ้มๆนะทุกคน เราอยากซื้ออะไรเราก็ซื้อก็นั่งดื่มกาแฟ มันเป็นวัฒนธรรมของคนที่นี่ทุกคนเนี่ย เห็นไหมทุกคน เราก็จะซื้อแบบ ไปประดับบ้านของฝันนะทุกคนของฝันของฝากเนี่ย โอเคนะคะ ดูคร่าวๆกันกับแม่โทมัสนะเหมือนทุกคนได้มาเที่ยวกับแม่โทมัสนะทุกคน เทศกาลWeihnachtsmarkt ของเมืองลินดาวเนี่ย เขาจะเป็นซุ้มอย่างเงี้ยทุกคน มาค่ะทุกคน เย็นๆดื่มไวน์ ดื่มกาแฟ เดี๋ยวชวนป๋าก่อนทุกคน โอเคนะคะคลิปนี้มาเดินเล่นกับแม่โทมัส เทศกาลคริสต์มาส เนี่ยเข้ามาเล่นดนตรีทุกคน เกี่ยวกับเพลงคริสต์มาสนะทุกคนแม่โทมัสต้องปิดนะทุกคน เสียงเพลงมันเข้าเนี่ย คนเยอะ เพลงทุกคน โอเคค่ะ แม่โทมัสก็จะเดินไปเรื่อยๆนะทุกคน